เรือยาวเลข30ไปพายนั้นไม่ธรรมดาครับถ้าดูรางวัลแล้วไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อยรางวัล 30,000 บาท 20,000 บาทใครจะมีโอกาสได้กันเอาละเว้ยเอาละเว้ยในเมื่อเรือทั้งสองลำออกมาแล้วในนามของพรพระพิฆเนศพรพระพิฆเนศล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพรพระพิฆเนศเจ้าพ่อขุนด่านเจ้าพ่อขุนด่านล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินเจ้าพ่อขุนด่านเจ้าพ่อขุนด่านเปิดมาแล้วเจ้าพ่อขุนด่านเปิดมาใครจะอยู่ใครจะไปพรพระพิฆเนศพายโดยทีมงานพายโดยทีมงานน้อยตำรวจตีสวัสดิ์วัฒนะเอาละเว้ยเอาละเว้ยใครจะอยู่ใครไปใครอยู่กันไปเปิดก่อนก็ได้แม่เที่ยวนี้เปิดแล้วเที่ยวนี้เปิดแล้วอันมาตั้งแต่เมื่อเช้าว่ายังไงว่ายังไงใครจะอยู่ใครไปหอนพิฆเนศว่ายังไงเจ้าพ่อขุนด่านเจ้าพ่อขุนด่านเจ้าพ่อขุนด่านยังคงไล่ตามไล่ตามตะคุบอยู่
ว่าแล้วดูที่ว่าคู่นี้เป็นคู่ชิงด้วยพระราชทานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชครับเที่ยวแรกว่าแล้วล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจะพายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ไหนเมื่อพรพระพิฆเนศล่องน้ำแดงครับดูที่ว่าเจอกับเจ้าพ่อขุนด่านเรือเจอกับเรือดังเรือนี่จังหวัดนครนายกครับดูที่ว่าที่มีชื่อเสียงขึ้นมาในปีนี้ว่าแล้วเจ้าพ่อขุนด่านล่องน้ำน้ำเงินตามบนตามปีตามขยี้ตามกอดขอดูที่ว่ากอดได้กอดได้แต่ได้ไม่ได้ไหนเมื่อพรพิฆเนศพรพิฆเนศพายดีหนีเข้าเส้นชัยไปแล้วหลวงพ่อ
เรือเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ เห็นไหมท่านผู้ชมที่รักและเคารพ
เป็นยังไงครับ
ผมบอกแล้วว่าอะไรที่แน่ๆก็คือ